สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับมาศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์แทรกสอดของคลื่นแสงผ่านช่องแคบคู่หรือที่เขาเรียกว่าสลิตคู่กันนะครับสลิตคู่ การทดลองเนี้ย ปรากฏการณ์นี้เรายืนยันได้จากการทดลองเนี่ยนะครับมันเป็นการทดลองที่พิสูจน์ว่าแสงเป็นคลื่น นะครับหลังจากที่เขาถกเถียงกัน ว่าแสงเป็นคลื่นหรือไม่นะครับศาสตราจารย์นิวตันกับศาสตราจารย์ฮอยเกนก็ถกกันอย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ แต่ปรากฏการณ์เนี่ยเขาได้พิสูจน์ด้วยการทดลองว่ามันเกิดการแทรกสอดกันการแทรกสอดเป็นคุณสมบัติของคลื่นก็แสดงว่าแสงเป็นคลื่นนะครับอาจารย์เคยบันทึกเรื่องนี้ไว้ในคลิปตอนสอน Physics 1อย่างละเอียดลองกลับไปดูแล้วกันนะครับ เพราะคลิปนี้อาจารย์จะวาดเฉพาะรังสีแสงนะครับเพื่ออาจจะเป็นการทบทวนนะครับเพราะว่าองค์ความรู้เดียวกันเลยเพราะแสงพุทธิตัวเป็นคลื่น โอเคเริ่มต้นก็กำหนดสถานการณ์ก่อนเนาะปรากฏการณ์เกิดอะไรอันนี้สมมุติว่าอันนี้ห่างจากช่องนี้นะครับ ช่องแคบคู่เนี่ยห่างกัน d dog สมมุตินะครับ ห่างกัน d dog แล้วก็ระยะจาก ที่กั้นเนี่ยนะครับไปยังฉากเนี่ยห่างกัน L ระยะห่าง L นะครับ อันนี้พิจารณาแสงรังสีแสงที่ วิ่งผ่านแสงวิ่งมานะครับผ่านช่องแคบคู่ปั๊บเนี่ย แล้วเขาก็ หักเหเลี้ยวเบนใช่ไหมครับเกิดการเลี้ยวเบนใช่ไหมช่องแคบคู่ ปั๊บปรากฏว่าแสงเนี่ยพุ่งไปตกบนฉาก จุดนี้ก็แล้วกันนะครับจุดนี้ ลำแสงอีกอันนึงก็พุ่งไปตกบนฉาก เราสนใจที่จุดเดียวกันเรารู้แล้วว่าแสงมันเดินทางทุกทิศทางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะมีลำ รังสีที่นี้เท่านั้นมันไปทุกทิศทางแต่มันจะเกิดภาพหรือไม่อย่างไรเกิดภาพมืดภาพสว่างอะไรยังไงนี่ขึ้นกับเงื่อนไข นะครับเราสนใจลำแสง2อันนี้ นะครับอันแรกก็ไปตกบนฉากออกมาจาก S แรกนะเขาเรียกว่าซอสแรก S1 นะครับ S1 S ที่มาจากคำว่า source อันที่2คือช่องแคบที่2เรียก S2 นะครับเพราะฉะนั้นระยะห่างจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็จะเป็น d ส่วน2ถูกไหม นะครับ อันนี้ d ส่วน2นั่นเองเพราะตรงนี้ d เอาละครับคราวนี้นิสิตครับ ลำแสง2อันเนี่ยมันจะ แทรกสอดแบบเสริมกันก็ต่อเมื่อไอ้ลำสี2เส้นเนี่ยมันเฟสตรงกัน ใช่ไหมครับ เฟสตรงกัน เฟสตรงกันพอดีเป๊ะมันถึงจะหักมันถึงจะแทรกสอดแบบเสริมกันจนเกิดแถบสว่าง เงื่อนไขของแถบสว่างนะครับ แถบสว่างเนี่ยเสริมกันเนี่ย เขาเรียกว่าบับใช่ไหม เงื่อนไขของการ แทรกสอด แบบเสริมกัน เกิดปฏิบัตินะครับไม่ใช่แบบปฏิบัติ ไม่ใช่บับบับนี่คือหักล้างกันปฏิคือไม่หักล้าง ปฏิบัติ ก็คืออะไรครับ ก็คือระยะ ห่างระหว่างเดี๋ยวอาจารย์ถ้าลากอาจารย์ลากตรงนี้มานะครับเอาเส้นสีอะไรดีเส้นสี เขียวก็แล้วกันอาจารย์ลากมา ปึ๊บ นี่นะครับ ถ้าอาจารย์ลากตรงนี้มาแล้วลากมาตรงจุดที่มันจะทำให้ ด้านนี้ นะครับความยาวของด้านนี้ เท่ากับความยาวของด้านนี้ แสดงความยาวเท่ากันนะ ถ้าอาจารย์วาดเป็นคลื่นเหมือนกับที่เคยทำตอนฟิสิกส์1ตัวนี้ก็จะมา เห็นไหมครับ แล้ว ถ้าไอ้ตรงนี้มีความยาวเท่ากันตรงนี้ก็จะมาเหมือนกัน มันก็จะ เสริมกันพอดีเห็นไหมครับเสริมกันขึ้นพอดี อันนี้คือเงื่อนไขของการเกิดปฏิบัติแบบเสริมกัน แต่ว่าตรงเนี้ย จะเริ่มเฟสตรงนี้ได้ก็ต่อเมื่อตรงนี้ต้อง เป็น 1 เป็นแลมด้าครับเต็มแลมด้าเขาเรียกว่าต้องเป็น m แลมด้าใช่ไหม นะเมื่อ m เป็นจำนวนเต็มต่างๆนะครับ เป็น0เป็น1เป็น2เป็น3อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ เนี่ย ถ้า m เป็น0ก็คือ0แลมด้าก็แสดงว่า จุด P สมมติให้นี้อาจารย์เรียกว่าจุด P เนาะ ถ้าจุด P มาอยู่ตรงนี้ปั๊บแสดงว่าเส้นนี้กับจุดนี้มาเส้นนี้เท่ากันคือ m ได้เป็น0ถูกไหม โอเคอันนี้คือเงื่อนไขของการเกิดปฏิบัติ แล้วปัญหาก็คือด้านนี้มันคือด้านอะไร ด้านนี้มันยาวเท่าไหร่ มีความสัมพันธ์กับ d ยังไง นะครับนิสิตพิจารณาเส้นสีขาวของอาจารย์นะครับ ถ้าอาจารย์ลากเส้นสีขาวเนี่ย มายังจุด P แล้วอาจารย์ให้มุมนี้เป็นมุมเซตา อันนี้เรารู้ D เรารู้ L นะครับพวกนี้เซตได้ใช่ไหมครับ รู้ D รู้ L แต่มุมนี้เราไม่รู้หรอกเกิดแถบเกิดสว่างมันเกิดเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนไอ้มุมตัวนี้ให้มันอยู่ในรูปของฟังก์ชัน D กับ L เดี๋ยวทำยังไงอันนี้เซตาอาจารย์ลากมาคราวนี้ ลากไอ้เส้นอ้างอิงมาเพื่อที่เราจะได้รู้ ว่าเอเซตาเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไง นะครับ นี่เส้นอ้างอิงนะครับถ้ามุมนี้เซตานิสิตคิดดู คิดตามนะครับเรียนกับอาจารย์ถ้าใจร้อนจะไม่มันนี่คือเรียนแบบจะฟังเพราะต้องวาดภาพไปด้วยคิดไปด้วยนะครับ โอเคตรงนี้เป็นเซตาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเซตาด้วยใช่ไหม เป็นเซตาด้วยนะครับวันถ้าอาจารย์ลากเส้นนี้มา เส้นสีเขียวเนี่ยนะครับ ลากเส้นนี้มาปั๊บ ดูสิตรงนี้เซตา ตรงนี้ฉาก เห็นไหมครับมุมนี้เป็นมุมตรงข้าม มุมนี้เป็นมุมตรงข้ามนะถ้าอาจารย์ให้มุมนี้เป็นมุมอัลฟา อาจารย์ใช้สีฟ้านะครับ อันนี้เป็นมุมอัลฟา ลองพิสูจน์แบบเลขาคณิตนี้อัลฟามุมนี้ก็จะเป็นมุมอัลฟาด้วยใช่ไหมมุมนี้เนี่ยอัลฟา นะครับ ใช้สีแดงทับอัลฟาใช่ไหม อัลฟา เนี่ยอัลฟา มุมนี้อัลฟา อัลฟาอันนี้มุมฉากใช่ไหมครับสามเหลี่ยม2อันเนี่ยต้องบวกกันเป็นฉากเพราะว่าอะไรเพราะว่าอัลฟาบวกเซตาเป็นมุมฉาก เห็นไหมตรงนี้ตรงข้ามอัลฟาเพราะตรงนี้ต้องเป็นเซตาสถานเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่าเซตาบวกอัลฟาเป็นมุมฉาก สามเหลี่ยมภายในต้องเป็น180มุมเนี้ยมุมฉาก เพราะตรงนี้ต้องบวกกันเป็น180ซึ่งก็เหมือนกับเซตาก็บวกแลมดาในด้านนี้เพราะฉะนั้นมุมนี้จึงเป็นมุมเซตาโอเคไหมครับ ถ้ามุมนี้เป็นมุมเซตาด้านนี้ยาว d ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น d ไซน์ เซตานั่นเองครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดการแทรกสอดแบบเสริมกันก็คือ d sin เซตาเท่ากับ m แลมดานั่นเองครับนิสิต เมื่อ m เท่ากับ0 1 2 3 กับบวกลบนะ0บวกลบ1บวกลบ2เป็นอะไรก็ได้ครับ บวกลบ3ก็ได้ ถ้าอันนี้เป็นจุดสว่างนะครับถ้าเกิดว่า m เป็น0จุดสว่างก็จะผุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ n เป็น1อยู่ตรงนี้ n เป็น2อยู่ตรงนี้อันนี้นะครับเป็นต้นนะครับ แล้วแต่มันจะเป็นเท่าไหร่สมมติว่าอาจารย์ให้ n เป็น m เป็น0อยู่ตรงนี้นะครับ m เป็น1 m เป็น2 m เป็น3สมมุติว่าจุดเนี้ย m เป็น3อันนี้มาลบ1ใช่ไหม ก็ m เป็นลบ1 m เป็นลบ2ใช่ไหม m เป็นลบ3ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าสายลบมันก็เป็นอันนี้เหมือนกันมุมก็กวาดมาทางลบเท่านั้นเองนะครับ โอเคไหมครับ โอเค นิสิตครับคราวนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ L ถ้าเราจะสร้างสมการที่มันเกี่ยวข้องกับ L ด้วย นิสิตลองพิจารณาดูครับอันนี้เป็นสมการที่1ถ้าเกิดว่า เนี่ย ไซน์เซตาคืออะไรครับมุมเนี้ยเซตา จากสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ย ไซน์เซตาอันนี้ก็เป็นด้าน ตรงข้ามหารด้วยด้านนี้ถูกไหม แล้วจากพีทาโกรัสเนี่ยด้านนี้คืออะไรครับ ด้านความยาวตรงเนี้ย ก็จะเป็น ความยาวนี่นะเส้นสีเหลืองนี่นะไอ้เส้นสีขาวนี่นะ ก็จะเป็น square root ด้าน L กำลังสองบวกด้านความสูงนี่สมมุติอาจารย์ให้เป็นความสูง y หรือ x ก็แล้วกันเป็น y ก็แล้วกันนะ y ความสูง y กำลังสอง นะครับเพราะฉะนั้น sin เซตาจากมุมนี้ก็เป็นด้านตรงข้ามก็คือด้าน y หารด้วย square root L กำลังสองบวก y กำลังสองนั่นเองโอเคไหมครับถ้าความสูงตรงนี้เป็น y ใน lab ที่เราทำนิสิตครับเขาให้วัด y ใช่ไหมวัดหาจุดสว่างปุ๊บเราก็วัด y ออกมา แล้วก็หาค่า m อะไรออกมาเห็นไหมครับ ในกรณีที่มุมเซตาเนี่ยมันน้อยมากๆซึ่งก็น้อยจริงๆตอนที่เราทดลองใช่ไหมห่างเป็นนี่เลย มุมเลเซอร์ออกมามันฉายไม่กี่เซนเองครับระยะนี้มัน ไม่กี่มิลเองอะตรงนี้ระยะนี้เป็นลองเป็นเมตร นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เซตาน้อยๆเนี่ย เซตาน้อยๆเนี่ยค่า y ก็ไม่ค่อยมีผลกับ L ใช่ไหม เนี่ย L มากๆนะครับค่า L มากๆเพราะฉะนั้นค่านี้ก็จะประมาณ L นะครับกรณีที่เซตาน้อยๆนะครับค่านี้ก็จะประมาณ L เพราะฉะนั้นไซน์เซตาก็จะประมาณ เท่าไหร่ครับ y ส่วน L นั่นเองนะครับถ้าแทนค่าตรงนี้เข้าไปก็จะได้ เป็น d คูณกับ y ส่วน L เท่ากับ m lambda อันนี้คือกรณีที่มุมน้อยๆเป็นสมการที่2โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่า m จุดไหนล่ะคราวนี้เขานิยมเขียนห้อย m ทำไมเขาห้อย m เพราะว่าอันนี้ m ไงเขาเลยให้ห้อย m เห็นไหม ym นั่นเองว่าอันนี้ก็ ym 1 ym 2เท่ากับ2นี่เป็นต้น นะครับ โอเค ก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับนิสิตครับจำตรงไหนจำว่าอันนี้คือเงื่อนไขปฏิบัติจำไว้นะครับถ้าเป็นสลิตคู่ เพราะว่ามันจะแตกต่างจากกรณีที่เป็นช่องเดี่ยว ถ้าเป็นช่องเดี่ยวมันเป็นเงื่อนไขบับสมการนี้ ส่วนกรณีที่เป็นแถบมืด ก็ ทริคนิดเดียวครับตรง d sin เซตาเนี่ยต้องเป็นครึ่งหนึ่งมันจะได้หักล้างกันไง มันจะหักล้างกัน นะครับถ้าเป็นแถบมืด ลองเป็นการบ้านก็ได้ครับลองไปวาดดูถ้าเป็นแถบมืดเนี่ยลองวาดตามอาจารย์วาดเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ